โอเคได้แล้ว
<laughs>
เป็นไงบ้างเนี่ยเราอะ
ไม่สเดี๋ยว
อะ
ใส่เกียร์ตรงไหน
คาด belt ยังอะ
อ้าวต้องคาด belt เอาคาด
คาด belt ด้วยไม่ได้
belt ออก นี่เธอปลุกฉันมาขับในเวลาที่เป็นแบบว่าฉันไม่ได้ขับมันเนิ่นนานแล้วนะ
เป็นไงดีเลย ดีมากเลยเนี่ย ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้ว
ใช่ในที่สุด วันที่มึงต้องแบบก้าวหลอดนะคะ
กูจะสบายแล้วเนี่ย
อันไหนอะอยู่ตรงไหนเบรกคลัตช์เอ้ยเบรกเอ้ยคลัตช์เลงอะไรอยู่ตรงไหนเนี่ยข้างไหนอะซ้ายขวาเนี่ยเหยียบไงเนี่ย
กูสนส่งกูแล้วเนี่ยมีคนขับรถให้กูนั่งเนี่ย
<laughs> กูสน เดี๋ยวเราต้องทำยังไงก่อนเนี่ย
ตีนข้างโน้นอะ
ตีนข้างไหนซ้ายหรือขวา
เออใช้แค่ข้างเดียวข้างข้างขวาใช้ข้างเดียวเลยเออซ้ายไม่ต้องไม่มีคลัตช์
ซ้ายค่ะ ข้างขวาเหรอ ดูก่อนนะว่า
มันก็
มันอยู่ตรงไหนอะเดี๋ยวเอาไฟส่องก่อนแป๊บนึง
จริงแล้วโอ้โหมึงเปิดไฟตรงนี้ก็ได้หรอก
เอาเหรอ
ใช่
ขอโทษ
อืม
โห
อันเนี้ย
อยู่ไหนเนี่ยมองไม่เห็นเลย
เจอปะ
ดูนะซ้ายขวาอันไหนคันเร่งอันไหนเบรกอะ
คันเร่งอยู่ริมประตู
โอเค
เบรกอยู่ตรงกลาง
อันนี้เราต้องไปทางไหนก่อนเนี่ย
ฮะ
อันนี้เราต้องจับอันไหนก่อน
อ่ะอันนี้ก็เหยียบก็เหยียบเบรกไว้แล้วก็ดึงดึงเป็นใส่ตัว R
เบรกนี่อยู่ตรง
ตรง
ข้างขวาใช่ไหม ซ้าย
อยู่กลางเอาเป็นกลางดีกว่า ใช้ขาข้าง
ข้างเดียวเหรอ
ข้างเดียวใช้ข้าง
ข้างไหนข้างขวา
ใช้ข้างขวาข้างเดียวเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ายมันจะยันแรง
เธอเขาถามว่าเบรกอยู่ตรงไหน
ตรงกลาง
กลางไหนแล้วมันมีอยู่สองอัน
อันที่สองไงมีแค่สองอันเลย
อัน หนึ่งกับสองอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม
อันนั้นนะคันเร่งเลยริมสุดอะ ซ้ายสิอ่ะซ้ายอ่ะ
ซ้ายซ้ายคือเบรก
อ่ะเออซ้ายเบรกใช่ซ้ายคือเบรก
ใช่ไหม อุ้ย มึงจะรอดไหมเนี่ยซ้ายเหยียบเบรกก่อนใช่ไหม
เออ
แล้วก็ไปตัว R ใช่ไหม
กูจะได้ไปไหมเดี๋ยวกูอาราธนาพระคุณพระคุณเจ้าก่อน
เดี๋ยว
กลัวมากเลย
ไว้ไงต่อ
มึงเอาเบรกมือลงยังเล่า
เอ้า
มึงเหยียบเบรกก่อน
อย่าเบรกนะ
ติดขวดน้ำไหมเนี่ย
ไม่ติดโอเค เอายังปล่อยปล่อยเลยยังปล่อยแล้วนะ
ฮะ เออค่อยๆปล่อยมันจะค่อยๆไหลไปมันไม่มันไม่แรงขนาดนั้นเออ
โอเค ทำไงต่อ
เออก็หักพวงมาลัยที่
เอาหัก
เออไหนหันหน้าออกนั่นแหละเออดูหลังด้วยนะว่ารถมาเปล่าอะ
โอเค ดูยังไง
ดูว่ามันมีรถมาหรือเปล่า
อ๋อ ดูทางไหนทางนี้ทางนู้นนะ
เออนะค่อยๆไป
โหเธอ
ไม่มีก็ต้องดูทั้งซ้ายและขวาเพราะมันดูต้องดูสองฝั่ง
เธอก็มั่นใจในตัวเราหน่อยพอแล้ว
เออ โอเค
เสร็จแล้วเราก็ไปตัวอะไรต่อ